สวัสดีครับวันนี้พาผู้ชมมาดูในส่วนของตัว Wildtrak นะครับ Wildtrak คันนี้ ก็เป็นตัวขับ2นะครับตัว ออโต้6สปีดนะครับ ชุดแต่งที่ใส่เข้ามาก็ดูเรียบๆนะครับแต่ว่าสวยงามนะครับมีมิติเพราะว่าเป็นสีดำนะครับ ชุดแต่งที่ใส่เข้ามาก็จะเป็นในส่วนของชุด Y นะครับกันชนหน้า Y คิ้วล้อ Y นะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้สัญลักษณ์เขานะครับ นี่กันชนหน้าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ Y แท้ครับ นี่ร้าน มีรับประกันชิ้นงานอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของ กระจังหน้าก็จะเป็น FORD นะครับ เป็นเรียบๆนะครับสวยๆสกู๊ปไม่ได้ใส่นะครับดูเรียบเพิ่ม เรียบขึ้นนะครับ ดูเรียบง่ายนะครับอันนี้คิ้วล้อนะครับ ใส่ชุด Y ลูกค้าควรจะเปลี่ยนแม็กยางนะครับเพราะว่าคิ้วล้อเนี่ย ค่อนข้างจะใหญ่ออกมาหน่อยหนึ่งก็ควรจะใส่เป็นในส่วนของตัว แม็กยางสักขนาด20นะครับ ตัวแม็กก็ จะเป็นตัวแม็กตัวแวมไพร์นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ยางก็จะเป็นของซูแม็กนะครับ ยางก็จะเป็นขนาด20นะครับเดี๋ยวผมดูสเปคยางให้นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น275นะครับ ทับ55 R20 นะครับตัวนี้นะครับตัวแม็ก ตัวยางครับ อักษรสีขาวก็ถ้าล้างรถไปแล้วก็จะหายไปเองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ไม่ได้ยกนะครับเพราะว่า ล้อ ไม่ได้เลี้ยวติดนะครับขนาด20ออฟเซ็ต0นะครับปกตินะครับปีกนกเดิมนะครับลูกหมากเดิมนะครับ อันนี้ด้านหลังครับ เดี๋ยวให้ดูภาพกว้างๆนะครับ ตัว Wildtrak นะครับก็ ลูกค้าซื้อไปค่อนข้างจะคุ้มนะครับในส่วนของตัว โช้คนะครับก็จะเป็นโช้คแบบ monotube นะครับ เหมาะสำหรับวิ่งในเมืองนะครับหรือขนของได้นะครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับประมาณ800ถึง 1,000 กิโลนะครับแล้วก็แชสซีก็ ติดตั้งนอก ตัวโช้คก็ติดตั้งนอกแชสซีนะครับปกติบรรทุกก็ ค่อนข้างจะได้เยอะนะครับ อย่างที่ทราบนะครับตัว liner ก็จะติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมในส่วนของตัวกล้องนะครับกล้องบันทึก ก็จะเป็นลักษณะกล้องหน้าหลังนะครับ เครื่องยนต์ก็ ทวนอีกนิดนึงนะครับเครื่องก็เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ170 แรงม้านะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ เกียร์ออโต้6สปีดนะครับคันนี้แต่งแบบนี้นะครับไม่แพงนะครับลูกค้าทักมาได้เลยนะครับอยากทราบรายละเอียด ก็ลองทักมาใต้คอมเมนต์ดูนะครับ ออกรถไม่แพงครับก็ต้องดูในส่วนของคุณสมบัติลูกค้ารายได้ประวัติลูกค้านะครับ รายได้ก็ควรจะเป็น2เท่าของค่างวดนะครับ หรือ 2.5 เท่าของค่างวดนะครับถ้าเกิดผ่อนแบบระยะยาว84งวดนะครับถ้าเทอมยาวๆเนี่ยก็คือเขาอาจจะดู ในเรื่องของรายได้เนี่ยเป็น 2.5 เท่านะครับถ้าซื้อคนเดียวนะครับรายได้ไม่ถึงก็กู้ร่วมได้นะครับหาคนซื้อร่วมได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องหรือสามีภรรยา หรือถ้าเกิด ไม่มี เอาคนรู้จักเอาเพื่อนมากู้ร่วมก็ได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นในส่วนของ Finance Tisco นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ คนกู้ร่วมไม่ต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาได้นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดติดขัดในเรื่องของคน ซื้อร่วมคนกู้ร่วมอะไรพวกนี้ครับ หรือถ้าอยากจะผ่อนเบาขึ้นก็ขยับดาวเป็น 20% 25% ได้หมดเลยนะครับดอกเบี้ย 0% มีอยู่นะครับ บางท่านอาจจะ ทำเรื่อง จัดไฟแนนซ์ รับเป็นดอกเบี้ย 0% แล้วก็ซื้อชุดแต่งเพิ่มนะครับซื้อแม็กยางซื้อชุดวายเพิ่มก็ทำได้นะครับสบายมากซื้อได้ในราคาเซลล์เลยนะครับตัวนี้อันนี้ก็จะคุ้มกับลูกค้านะครับเพราะว่าได้ดอกเบี้ย 0% ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมองเป็น ขยับเป็นตัว 4x4 เลยนะครับก็มีดอกเบี้ย 0% สูงถึง72งวดนะครับสูงถึง6ปีเลยนะครับ6ปี5ปี4ปีได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ลูกค้าอยากจะหมดเร็วหรือผ่อนเบาๆก็72งวด 0% นะครับแล้วก็ซื้อชุดแต่งเพิ่มเติมหรือ ไม่ซื้อชุดแต่งก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้า อย่าลืมนะครับ Ford เครื่อง 2.0 เนี่ยถ้าเป็น4ประตูเนี่ยเรา จดทะเบียนหรือ จดทะเบียนเสียภาษีเป็นภาษีรถเก๋งนะครับ ปีต่อไปลูกค้าจ่ายภาษีแค่ 2,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 2,900 นะครับตัวนี้ โอเคครับยังไงลูกค้าท่านใดสนใจติดขัดตรงไหน ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์หรืออยากได้โปรโมชั่น อยากแต่งแบบไหนลักษณะแบบไหนก็ลองทักเข้ามานะครับเดี๋ยวช่วยดูรายละเอียดให้นะครับ ช่วงนี้ก็ในช่องอาจจะมีพวกเกม Free Fire เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็ลงในส่วนของ Free Fire แล้วก็รีวิวรถไปด้วยนะครับ ขายรถไปด้วย เพราะว่า เกิดมีการสร้างรายได้จากYouTube นะครับ ก็เป็น รายได้หรือรำไพ่พิเศษนะครับ ก็รบกวนลูกค้า อย่ารำคาญนะครับ มีเกมด้วย แต่ว่ารถก็ยังรีวิวอยู่นะครับ ยังขายอยู่นะครับ โอเคครับ ยังไง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลูกค้าสนใจไงก็ทักมานะครับ เดี๋ยวช่วยดูรายละเอียดให้นะครับ ส่วนมากจะติดขัดในเรื่องของ การจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวช่วยดูให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะผ่านยากหน่อยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อะไร เริ่มจะวะ